สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ พร้อมกันแล้วไปเลยครับ จริยธรรมนะครับหมายถึง หลักปฏิบัติที่ถูกต้องเหมาะสมกับการทำหน้าที่ของบุคคล เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติอย่างสมบูรณ์ และสอดคล้องกับมาตรฐานที่ดีงาม อันเป็นที่ยอมรับของสังคมครับ จริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ หมายถึง หลักศีลธรรมจริยาที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางปฏิบัติหรือควบคุมการใช้งาน ระบบคอมพิวเตอร์และสารสนเทศครับ แบ่งได้ สิบ ประเด็นดังนี้ครับ หนึ่ง ความเป็นส่วนตัว สอง ความถูกต้อง สาม ความเป็นเจ้าของ และ สี่ การเข้าถึงของข้อมูลครับ ความเป็นส่วนตัวโดยทั่วไปนะครับ หมายถึง สิทธิ์ที่จะอยู่ตามลำพัง และเป็นสิทธิ์ที่เจ้าของสามารถที่จะควบคุมข้อมูลของตนเอง ในการเปิดเผยให้กับผู้อื่นได้ครับ ความถูกต้องนะครับ หมายถึง ข้อมูลควรได้รับการตรวจสอบความถูกต้องก่อนที่จะบันทึกข้อมูลเก็บไว้ รวมถึงการปรับปรุงข้อมูลให้มีความทันสมัยอยู่เสมอครับ ในส่วนของความเป็นเจ้าของนะครับ เป็นกรรมสิทธิ์ในการถือครองทรัพย์สิน ซึ่งอาจเป็นทรัพย์สินทั่วไปที่สามารถจับต้องได้ครับ และการเข้าถึงของข้อมูลนะครับ การใช้งานโปรแกรมหรือระบบคอมพิวเตอร์มักจะมีการกำหนดสิทธิตามลำดับผู้ใช้งาน ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการเข้าไปดำเนินการต่างๆ กับข้อมูลของผู้ใช้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ จริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศบัญญัติ สิบ ประการนะครับ หนึ่ง ไม่ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อก่ออาชญากรรมหรือละเมิดลิขสิทธิ์ผู้อื่น สอง ไม่ใช้คอมพิวเตอร์รบกวนการผู้อื่น สาม ไม่ทำการสอดแนมแก้ไขหรือเปิดดูไฟล์ของผู้อื่นก่อนได้รับอนุญาต สี่ ไม่ใช้คอมพิวเตอร์ในการโจรกรรมข้อมูลข่าวสาร ห้า ไม่ใช้คอมพิวเตอร์สร้างหลักฐานเท็จ หก ไม่ใช้คอมพิวเตอร์ในการคัดลอกโปรแกรมที่มีลิขสิทธิ์ เจ็ด ไม่ใช้คอมพิวเตอร์ในการละเมิดการใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์โดยที่ตนเองไม่มีสิทธิ์ แปด ไม่ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อนำเอาผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง เก้า คำนึงถึงผลการกระทำที่จะเกิดขึ้นกับสังคม และ สิบ การใช้คอมพิวเตอร์โดยเคารพกฎระเบียบกติกาและมารยาทครับ บทสรุปครับ จรรยาบรรณเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมอินเทอร์เน็ตเป็นระเบียบ ความรับผิดชอบต่อสังคมเป็นเรื่องที่จะต้องปลูกฝังกฎเกณฑ์ของแต่ละเครือข่าย จึงต้องมีการวางระเบียบเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีระบบและเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน การนำเสนอก็จบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณครับ